สวัสดีครับ สวัสดีครับมันฮะ หลวงพ่อทันใจนะครับผมเนาะ หลวงพ่อทันใจนะครับผมหลวงพ่อเทพ เรียกเทพตามใจนะไม่ใช่หลวงพ่อทันใจนะเทพตามใจนะครับผมเนาะ ที่แรกผมคิดว่าเป็นไอ้นี่เนาะ นะเรียกเทพตามใจนะครับผมเนาะ นะครับเทพทำใจ เทพตามใจนะครับ นะฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ